สวัสดีครับผมพี่น้อง บ่าวจ่อยเขยสกลครับ สวัสดีปีใหม่ครับผมพี่น้อง สวัสดีเอฟซีทุกๆ ท่านครับ <laughs> ครับ ปีใหม่นี่ขอให้มีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเจ็บอย่าจนครับผม ร่ำๆ รวยๆ มื้อนี้ก็คือเก่าแล้วพี่น้อง หลังจากที่กลับมาจากสกลครับ ออกมาค่ำๆ ดอกพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่แหละ ว่าสิมาใส่หนูถิ่มไว้ครับ เห็นมันอยู่ขอบสานี่ครับ แล้วก็ผมว่าคามันมีปลาไหล ผมก็เลยอันนี้เด้ ไปเอาบั้งมาอยู่เถียงนาครับ มีอยู่สามหลังเนี่ย ว่าสิใส่ลองเบิ่งครับ แต่เพิ่นนั่น สานี่มันสูบไปแล้วพี่น้อง ก็บ่รู้ว่าสิมีบ่ คันเพิ่นเอาไฟลงก็น่าจะบ่มีดอกปลาไหล ถ้าเพิ่นบ่ช็อตนี่ผมว่าน่าจะพอได้กินอยู่ครับ ไป เดี๋ยวมันจะไปหาใส่กันครับพี่น้อง เดี๋ยวมันสิค่ำ <laughs> ผมสิมาใส่บ่วงนี่เด้อ ผมเอามาบ่หลายพี่น้อง 10 กว่าหลัง แล้วก็ไอ้บักขี้คร้านอีกสี่หลังนี่ <laughs> นี่แหละ บ่ถืกจักเทื่อพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่แหละ ไป เดี๋ยวไปใส่เบิ่งพี่น้องเอ้ย มันสิเป็นจั่งใด ใส่บั้งกัน ใส่แบบง่ายๆ เลยพี่น้องเอ้ย อย่าไปใส่ยาก <laughs> นี่มันก็สิพอได้กินอยู่บ่ ผมเอาเหยื่อหอยเด้อพี่น้องเด้อ ตำหอยใส่เลยครับ บ่ต้องไปคิดยากมัน ไป เดี๋ยวใส่ไปนี่สองหลังนะครับ เดี๋ยวไปใส่มุมอีกบั้งหนึ่งครับ แล้วก็สิใส่หนูพร้อม ไป ที่ค่ำก่อน <laughs> ครับพี่น้อง <laughs> นี่ก็ใส่ไปนี่บั้งหนึ่งนะ บั้งอันนั่นครับ ปลาไหล บ่วงก็ใส่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่หลังครับ ไป เดี๋ยวไปหาใส่กันพี่น้อง สิค่ำก่อน <laughs> มืดแล้วเด้อพี่น้อง เริ่มมืดแล้ว เห็นเช้าค่อยว่ากันครับผม ก็จะขี่ไปใส่ทางกลับบ้านนี่แหละ ค่อยว่ากันครับ มื้อเช้าพุ้นละพี่น้อง ดีตอนเช้าๆ แล้วครับพี่น้อง <laughs> มาหาเลาะยามบ่วงครับ นี่ผมใส่ไว้ในข้างทางนี่พี่น้อง <laughs> สองหลังแล้วยังบ่มีหยังอยู่พี่น้องเอ้ย ยังบ่พ้ออยู่ครับ ไปนี่ผมใส่ไปได้นำหมู่นี่แหละครับ ทางข้างทาง หมายข้างทาง คนมองข้ามเด้อพี่น้องเด้อ หมายข้างทางผมว่า <laughs> ผมมารอเบิ่งมื้อวานนี่มันมีทางอยู่ไหม ผมก็เลยใส่ถิ่มไว้นะครับ นี่ แต่เป็นแต่มีหนูอยู่เด้อพี่น้องเด้อ แต่มันคือบ่หมานบ่ <laughs> คือจังบ่สูน ผมว่ามันน่าจะมีตัวอยู่พี่น้อง ผมใส่ไป ใส่บ่หลายหลังหรอกพี่น้อง ประมาณ มันสิเหลืออยู่นั่นหนึ่ง สองหลัง แล้วก็ย้ายไปไกลอยู่ ต้องขี่รถไปพี่น้อง ไปเบิ่งกันครับ สามหลังแล้ว <laughs> ยังบ่หมานอยู่เลย อากาศตอนเช้ามื้อนี้ช่วงอยากหนาวเด้อพี่น้องเด้อ อยากหนาวอยู่ครับ เย็น ใส่ไปข้างเลย ทางไปหน้าแล้วพี่น้อง โอ้โห หนาว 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 ช่วงเย็นๆ นะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเอานี่ไว้กันครับ เย็นๆ เดี๋ยวพี่น้อง ไม้ส่งคือเลย ในหนองน้ำเลยครับ นี่ เป็นยังไงเนาะ สิหมานบ่เนาะ ใส่ไปใส่ละ ใส่ไว้ในนี่ละพี่น้อง ใส่ละ เอ้า แม่นหยังแล้วพี่น้องบาดนี้ <laughs> เรียบร้อย เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เห็นแล้วพี่น้อง เห็นแล้ว โอ้ ตัวใหญ่พี่น้อง ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ เดี๋ยวลุ้นกันครับ โอ้ ตัวใหญ่พี่น้อง ตัวใหญ่พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ตัวงามหลาย ป๊าด โอ้ ใส่สวยเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ ใส่บิ๊กฟุตเด้อพี่น้องเด้อ ตาย ตาย โอ้ ตัวใหญ่ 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 เดี๋ยวเว้ย ใจเย็น ใจเย็น อีหยา ได้แล้ว โอ้ โอ้ ใหญ่พี่น้อง <coughs> ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ อู้ อู้ เข้าตา เข้าตา ใหญ่เลยพี่น้องเลย โอ้ โอ้ ตัวงามพี่น้อง ตัวใหญ่เลย เอา ขอเก็บก่อนนะพี่น้องนะ อ่ะ มาเบิ่งกันต่อพี่น้องเอ้ย หมานแล้วเด้อเฮา <laughs> ได้กินแล้วครับ โอ้ บาดนี้ โอ้ ตัวงามเด้อพี่น้องเด้อ ตัวใหญ่อยู่ครับ <laughs> หมานแล้ว หมานแล้ว ลุ้นกันต่อครับ อุ๊ย พระอาทิตย์ก็ขึ้นมาแล้ว โอ้ ส่งหนาวหนาว โอ้ย มีอยู่บ่พี่น้อง ทางเป็นเก่าๆดอกพี่น้อง ผมว่าทางหนูใหญ่แหละ <coughs> มาใส่ไป มันเป็นจังได๋บ่ ทางก็ได้ ค่อยนั่นดอกครับ ก็มองกันไม้ข้างทางก็ยังมีตัวเนาะพี่น้อง <laughs> โอ้ นี่เนื้อทางก็ดีอยู่ มันก็บ่ มันทางเก่า ไป เดี๋ยวไปเบิ่งไปเรื่อยๆแล้วครับ โอ้ อยู่นอกทุ่งนี่คือได้เสียงดังแล้ว ผู้ใหญ่บ้านประกาศก็ได้ <laughs> เนี่ย ผมใส่ไว้นี่ครับพี่น้อง สองหลัง ข้างบนนี่หลังหนึ่งนะ เป็นยังไงบ้างเนาะ ทางเก่าๆดอกพี่น้อง ที่หมานเนี่ยเฮาบ่ จะมีตัวไหม โอ้ บ่มีครับพี่น้องเอ้ย หอยกินหอยอยู่เขายังบ่มีตัวอยู่ โอ้ย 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 หลังหนึ่งครับนี่ ยังไง โอ้ เงียบแล้วพี่น้องเอ้ย เอ้า บ่เป็นหยังครับ ไป เดี๋ยวอีกซุมหนึ่งอยู่หน้าพุ้นแล้วครับ บัดนี้ ต้องได้ขี่ขึ้นไปแล้วครับ ไปหน้าพุ้นละ แล้วก็มีบั้งไอ้ปลาไหลนำ ผมใส่ถิ่มไว้สามหลังมั้ง สามบั้งมั้ง ว่านเนี่ย ไป เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งกันพี่น้อง ถึงแล้วพี่น้อง ไป เดี๋ยวไปเบิ่งปลาไหลก่อนพี่น้อง เดี๋ยวลุ้นบั้งปลาไหลเฮาก่อน สิหมานบ่ บ่มีเลยพี่น้องเอ้ย ผมก็สิใส่ถิ่มไว้เลยนะครับ สงสัยมันสิเบิดแล้วบ่ อย่างเดียววะ ไปเบิ่งกันต่อพี่น้อง บ่มีเลย สงสัยมันสิเบิดแล้วบ่ ฮึ่งยังไดบุเนี่ย <laughs> เหลืออีกหลังหนึ่งครับ แล้วก็ยามบ่วงหนู ไป โอ้ บรรยากาศมีฮอดหมอกพี่น้อง ช่วงเย็นนะ เป็นแปลกๆ <laughs> เออ หนาว หนาว หนาวเย็น หนาวเย็น แดดก็เริ่มส่องแล้วพี่น้องเด้อ เริ่มขึ้นแล้วครับ พระอาทิตย์ก็ได้ สิหมานเพิ่มให้เฮาอยู่บ่ จักตัวบ่ หนูก็ได้ บั้งปลาไหล พี่น้อง เอ้ย บั้งนะครับ อยู่ใน ไป เดี๋ยวยามมันก่อนพี่น้องเอ้ย คันเป็นจั่งใดผมก็สิเสียบถิ่มไว้นี่ละ <laughs> เอ้ย มีบ่เนาะ โอ้ย บ่มีหยัง <laughs> ใส่ถิ่มไว้แล้วพี่น้อง บ่มีหยังครับ เสียบไปเลย บ่หมานเด้อพี่น้องเอ้ย ปลาไหล <laughs> ไปเบิ่งหนูเอา เบิ่งหนูต่อแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นไง กับเหล็กเฮา บักขี้คร้านเฮาทำงานบ่ เอ้ย อีกแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> มิดอีกแล้วครับผม ขี้คร้านเฮามิดอีกแล้ว เป็นไง หลังนี่ก็ได้ คือเก่าเหมือนเดิมครับ ว้าย คือเก่าเหมือนเดิมแล้วพี่น้องเอ้ย หลังหนึ่งผมว่าอยู่ใต้นี่ละ ใส่ไว้ใต้นี่ละ อุ้ยอุ้ย ยังได้อีก คือเก่าอีกแล้วครับผม เก่าเหมือนเดิมครับ <laughs> เอา โบราณละบัด เอื้อ โอ้ย ตาย ขี้คร้านก็ยังคงขี้คร้านคือเก่าละครับผม บ้านนี้ ลุ้นกันต่อครับพี่น้อง บ่วงลวดสองหลังบ่อยู่นี่ แต่บักขี้คร้านอีกหลังหนึ่ง <laughs> ผมว่าหนูมันมีอยู่ ฮะ เป็นไง คือเก่าแล้วครับผม เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย บ้านนี่ สิหมานตัวเดียวนะครับ ผมว่า <laughs> เอาได้เก็บก่อนครับผม ครับพี่น้อง <laughs> ผลงานครับมื้อนี้ หมานเด้อพี่น้องเด้อ โตใหญ่อยู่ครับพุ้นน่ะ ใส่นิ้วก้อยไปแล้วพี่นี่ โอ้ เข้าท่าเด้อพี่น้องเด้อ หมานเด้อ <laughs> นี่แหละครับ ผมใส่บ่วงเนี่ย 10 หลังเด้อพี่น้อง อันนี้ 10 หลัง นี่ผมมาสี่ บ่ทำงานจักเทื่อพี่น้องนี่ <laughs> โอ้ คุณนายหลายเด้อบาดนี้วะ จะติดแบบใดแล้วบ่หมานเลยพี่น้องเนี่ย เอามาลอง ได้กินนำมันบ่วงนี่ละ <laughs> เออ เอา หมานแล้วพี่น้องเอ้ย จังใดก็ได้ ตัวใหญ่อยู่ นี่ พอได้อยู่ได้กินคือเก่าแล้วพี่น้อง เสบียงขาดก็เลยมาหาได้เด้ <laughs> เอา เช้านี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามบ่าวจ่อยเขยสกลเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับผม